สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลก่อนอื่นจะรบกวนท่านพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยนะครับ วันนี้ทนายจะมาพูดถึงคดีของพระสมเกียรติเพชรอริยวงศ์ที่ท่านไปถึงแก่ความตายที่เรือนจำจังหวัด เรือนจำธนบุรี เมื่อเดือนที่แล้วนะครับซึ่งคดีของท่านในเวลานี้ ก็ อยู่ระหว่างการส่งศพไปชันสูตร เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุแห่งการตายเนื่องจากท่านเข้าไปอยู่ในเรือนจำ แค่คืนเดียวแล้วท่านก็มรณภาพ เนื่องจากลักษณะของ บาดแผลที่ปรากฏนะครับรอยกะโหลกรู้สึกจะมียุบลงไป แล้วก็บริเวณ ข้างๆซี่โครงเนี่ย จะมีรอยช้ำรอยบวมแต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอผลของแพทย์อย่างเดียวนะครับวันนี้ทนายจะมาพูดถึงคดีที่ท่านโดนกล่าวหาว่าไปกระทำชำเราเด็ก ซึ่งท่านโดนเนี่ยหลายกรรมหลายหลายวาระนะครับเอาย้อนเลยนะครับเริ่มต้นก็สี่ตุลาคมหกสี่หลังจากนั้นก็มาห้ากันยายนหกสี่แล้วก็กลางเดือนสิงหาคม หกสี่แล้วก็วันที่สี่มกราคมหกสี่ ก็คือโดนกระทำชำเราพรากผู้เยาว์แล้วก็อนาจาร โอเคครับ วันที่สี่ตุลาคมหกสี่ ก็อย่างที่ทนายเสนอมาหลายครั้งแล้วว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันไม่ตรง ไม่ตรงก็ก็คือไม่ใช่ของพระสมเกียรติแต่เป็นของคนอื่น ซึ่งรู้แล้วครับว่าเป็นของใครแต่รู้ชื่อ ชื่อเล่นนะครับชื่อเล่น ซึ่งเด็กผู้หญิงเนี่ยอ้างว่าไปนอนกับคนนี้มาก่อนก่อนที่จะ มาพบพระสมเกียรติเดี๋ยวทนายได้หลักฐานแล้วทนายก็จะมาถอดสิ่งที่ทนายสงสัยนะครับว่า คำให้การของเด็กเนี่ยมันน่าจะ ผิดไปจากความเป็นจริงเยอะเลย แต่เสียดายคดีนี้ไม่สามารถจะอุทธรณ์ได้เนื่องจากพระสมเกียรติท่านมรณภาพและคดีก็ยุติลงไปโดยความตายของพระสมเกียรติแต่อันสิ่งที่ทนายจะมาพูดเนี่ยนะครับเพื่อมาเป็นเหมือนกับวิทยาทานความรู้ นะครับในคดีต่อต่อไปในคดีที่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของกระทำชำเราและคดีที่ข้องเกี่ยวกับการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็เป็น ในกรณีศึกษานะครับแต่ทนายจะไม่ไปก้าวล่วงกับสิ่งที่ ในสำนวนหรือคำพิพากษาของศาลนะครับแต่บางอย่างก็อาจจะมาพูด ข้องเกี่ยวเล็กๆน้อยๆแต่จะไม่ไปก้าวล่วงในคำพิพากษาของศาล ทนายได้คลิปไม่ได้ได้คลิปวิดีโอนะครับแต่ทนายก็จำเนื้อหาในคลิปวิดีโอไม่ได้แล้ว แล้วก็ได้นะครับสิ่งที่ถอดมาจากคลิป สิ่งที่ถอดมาจากคลิปอันเนี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ข้องเกี่ยวกับคดีที่พระสมเกียรติท่าน ถูกกล่าวหานะครับท่านถูกกล่าวหาเมื่อ เป็นเป็นการกล่าวหาครั้งที่สองเป็นการกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับหลังจากกล่าวหาวันที่สี่ตุลาคมแล้วท่านถูกกล่าวหาว่าเมื่อวันที่ห้ากันยายนปีหกสี่ ท่านได้ไปกระทำชำเรา เด็กไอ้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ย ที่ที่เดิมนะครับที่ที่ท่านพระสมเกียรติท่านจำวัดอยู่ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านถูกกล่าวหาเพิ่มเติม ว่าวันที่ห้าเนี่ยกันยายนหกสี่ท่านได้ไปทำ ชำเราเด็กหญิงเนี่ย ท่านก็ นึกได้ว่า นะครับวันที่ห้าเนี่ยในช่วงนั้นน่ะท่านไปบรรยายธรรมที่ จังหวัดที่สุราษฎร์ธานี ท่านก็พยายามติดต่อประสานกันจนเจอพระสหายธรรมเนี่ยนะครับ พระอาจารย์สานนท์เจ้าของสำนัก หินดาษนะครับหินดาษสัทธรรม ก็คุยไปคุยมาหาหลักฐานไปก็ ท่านพระอาจารย์สานนท์ก็ จำได้ว่าวันที่ห้าเนี่ย ได้มีการบรรยายธรรมที่สำนักสงฆ์จริง แล้วก็เลยไปตามหาศิษย์ว่ามีใครที่มีหลักฐาน ตรงนี้ไหมจำได้ไหมก็มีศิษย์ท่านหนึ่งเนี่ย ก็จำได้ว่าได้มีการ เอากล้องเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอไว้ นะครับแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้กับ พระอาจารย์สานนท์พระอาจารย์สานนท์ก็ส่งคลิปวิดีโอเนี่ยมาให้พระอาจารย์สมเกียรติ แล้วพระอาจารย์สานนท์เนี่ยก็มาเป็นพยาน ให้กับ พระอาจารย์สมเกียรติในชั้นตำรวจนะครับในชั้นตำรวจก็ได้มาให้การ ส่วนในชั้นศาลพระอาจารย์สานนท์ก็ได้มาให้การอีกครั้งหนึ่งตอนเนี้ยทนายก็เพิ่งมา เจอพระอาจารย์สานนท์เมื่อประมาณเดือนกุมภาหรือพฤษภาเนี่ยก็จำท่านไม่ได้นะครับแต่รู้ว่าเออพระอาจารย์ท่านนี้ท่านได้เป็นพยานแล้วก็รู้ว่าพระอาจารย์สานนท์เนี่ยเคยไปเป็นพยานใน ในชั้นศาลด้วยเอ้ยไม่ใช่ในชั้นสอบสวนด้วย เกี่ยวกับคลิปและกรณีที่วันที่ห้ากันยายนที่พระอาจารย์สมเกียรติถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศ แล้วพระอาจารย์สานนท์เนี่ยนะครับท่านก็เก่งมากนะครับท่านก็ได้ถอดคลิป ถอดคลิปไอ้การถอดคลิปเนี่ยก็เป็นปกติเหมือนคดี หมิ่นประมาทหรืออะไรเนี่ยเวลาจะไปฟ้องใครก็จะถอดคลิปนะครับพร้อมกับเอาคลิปแล้วข้อความที่ถอดเนี่ย นะครับประกอบกันเพราะว่าคลิปบางทีมันยาวเป็น เป็นเป็นชั่วโมงแต่ว่าข้อความที่ถอดเนี่ยจะเอาเฉพาะเนื้อหา เนื้อหาว่า ในคลิปนี้ทั้งหมดเนี่ยมันช่วงไหนในช่วงไหนเวลาไหน ที่ มันเป็นเนื้อหาสำคัญที่ต้องการเอาไปเป็นพยานหลักฐาน อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ ทนายได้มาเป็นการถอดจากคลิปแล้วนะครับเป็นการถอดจากคลิป ของพระอาจารย์สานนท์ นะครับ แล้วก็ เอกสารในนี้ได้ ส่งมอบไว้เป็นพยานหลักฐาน ในในชั้น ตำรวจด้วยแล้วก็มา ในชั้นศาลด้วย เพราะท่านอาจารย์สานนท์เนี่ยก็เท่ากับว่ามาเป็นพยานในชั้นตำรวจให้กับพระอาจารย์สมเกียรติแล้วในชั้นศาลก็ยังมายืนยันมาเป็นพยานให้อีกชั้นหนึ่ง นะครับแต่สุดท้ายคดีของพระอาจารย์สมเกียรติประเด็นนี้ก็ก็สู้ไม่ได้นะครับแต่อันนี้ก็เราก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงความเห็นของศาลแต่ทนายก็จะมาพูดถึงนะครับ สิ่งที่พระอาจารย์สานนท์ถอดมานะครับ ตามตามที่ว่าพระอาจารย์สมเกียรติถูกกล่าวหาเมื่อวันที่ห้ากันยายนหกสี่ได้ไปทำ กระทำชำเราเด็กผู้เสียหายนะครับข้อความที่ถอดมามีอย่างนี้นะครับ วงเล็บหนึ่ง ในวิดีโอ จำเลยรอบรรยายธรรมอยู่ด้านซ้ายมือเตรียมจะบรรยายธรรม นะครับก็คือเป็นการพรรณนาคร่าวๆนะครับอันที่สอง นาทีที่ เก้าจุดสี่ห้า พระอาจารย์สานนท์ได้บรรยายแล้วก็จุดๆๆวันที่ห้ากันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ญาติโยมก็ได้ไหว้พระรับศีลเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญแล้วก็จุดๆๆพอดีอาตมาก็ได้นิมนต์พระอาจารย์ด็อกเตอร์ปริญญาโนภิกขุมหาเถและอีกชื่อหนึ่งว่าด็อกเตอร์สมเกียรติเพชรอริวงศ์ ท่านก็เคยบรรยายให้ความรู้ให้กับคณะรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีมีจำนวนเก้าสิบสองตอน ถือว่าเคยบรรยายให้กับรัฐบาลและและนายกรัฐมนตรีตอนอันนี้ทนายเพิ่มนะครับว่า นายกรัฐมนตรีที่พูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นท่าน พลเอกชวลิตนะครับเพราะว่าเห็นมีพวงหรีดของท่านพลเอกชวลิตมา มาในมามา ส่งมาที่งานศพของพระดรสมเกียรตินะครับ ต่อไปนะครับข้อความว่าหวังว่าญาติโยมพุทธบริษัท บ้านเรานี้ก็คงจะเปิดดู เปิดฟังกันบ้างแล้วนะ ก็คงจะเข้าใจกันหมดแล้วว่า อะไรเป็นอะไร วันนี้ก็เช่นเดียวกันในฐานะที่อาตมาเองก็ได้จองนิมนต์ไว้เป็นเวลาหลายวันท่านก็ไม่ค่อยสบายสามวันดีสี่วันไข้ต้องอยู่โรงพยาบาลจุฬาอยู่บ่อยๆเข้าออกเข้าออกเป็นว่าเล่นความที่ว่าเป็นสหายมิตรสหายธรรมหรือว่าสหายญาติธรรมอาศัยว่าเกรงใจนิมนต์มาแล้วก็จะให้มาพบปะกับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเรา หมู่ที่เจ็ดตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ท่านก็ได้เดินทางมาไม่ได้หลายหลายวัน จำเป็นจะต้องกลับไปที่วัดในเมื่อท่านมาแล้วให้ท่านพบปะให้ธรรมะกับญาติโยมเล็กๆน้อยๆเป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วก็จุดๆๆบัดนี้ ก็เห็นสมควรอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระด็อกเตอร์ปริญญาโนภิกขุมหาเถระให้เป็นองค์บรรยายธรรมแล้วก็จุดๆๆจำเลยขึ้นธรรมาสน์จุดๆๆขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะสูงสุดเป็นที่พึ่งสูงสุดเป็นที่ระลึกสูงสุดของชาวพุทธ อันนี้ก็คือข้อความที่ถอดจากคลิปนะครับระบุชัดเจนว่าพระอาจารย์สานนท์ได้บรรยายธรรมเมื่อวันที่ห้ากันยายนหกสี่ มีญาติโยมนะครับมารับศีลรับพรแล้วก็มีการกล่าวถึงพระด็อกเตอร์สมเกียรติหรือท่าน ด็อกเตอร์ปริญญาโนภิกขุมหาเถ นะครับซึ่ง พระสมเกียรติเนี่ยก็เคยบรรยายให้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีจำนวนทั้งหมดเก้าสิบสองตอน แล้วก็หวังว่าญาติโยมเนี่ย หมายถึงว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยคงมีการเปิดฟังกันบ้างแล้วก็คงการบรรยายธรรมของพระด็อกเตอร์สมเกียรติเก้าสิบสองตอนก็คงจะมีการเผยแพร่ไปในสื่อโซเชียลเพราะฉะนั้นก็คงก็ถึงว่ามีการพูดว่าน่าจะมีการฟังกันบ้างแล้ว ก็คงจะเข้าใจหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรทำนองนั้นนะครับแล้ววันนี้ พระสานนท์เนี่ยก็ได้นิมนต์พระสมเกียรติซึ่งเป็นสายมิตรสหายธรรม แล้วก็ซึ่งมีความเกรงใจกันมาปรากฏมามาร่วมงาน นะครับซึ่งที่งานนี้เนี่ยจัดที่หมู่ที่เจ็ดตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ นะครับน่าจะเป็นสำนักสงฆ์ หินดาดนะครับแล้วท้ายนี้ก็คือ พระสมเกียรตินะครับก็ขึ้นธรรมาสน์บรรยายธรรมแล้วก็พูดถึงขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระรัตนตรัยพระพุทธองค์พระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสาธารณสูงสุดนะครับซึ่งหลักฐานอันนี้นะครับ ก็ได้มีการพิสูจน์ในชั้นตำรวจ นะครับโดย พระ สานนท์ท่านเป็นคนนำมา แล้วก็ให้พระสมเกียรติเนี่ยใช้เป็นหลักฐาน นะครับ แล้วในชั้นศาล พระสานนท์ ก็ได้มาเป็นพยานเนี่ยก็ยืนยันวันเวลาแล้วก็ และวันเวลา ที่พระสมเกียรติไปบรรยายธรรมก็คือวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักสงฆ์ของ พระสานนท์ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่คดีนี้เด็กนะครับกล่าวหาว่าเมื่อวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระสมเกียรติหรือจำเลยเนี่ยไปกระทำชำเรา นะครับไปกระทำชำเราเด็ก ซึ่งมันก็เลย สุดท้ายแล้ว ก็แพ้คดีครับพระสมเกียรติแพ้คดีก็เลยเป็น สิ่งหนึ่งก็คือ การรับฟังพยานหลักฐานเนี่ยครับทนายก็ยังไม่แน่ใจนิดนึงก็คือมันจะมีอะไรที่ ถ้าถ้าทนายได้เขียนอุทธรณ์นะทนายประเด็นนี้ทนายก็จะโต้แย้งได้ชัดเจน แต่เนี่ยมันไม่ได้เขียนอุทธรณ์แล้วประเด็นเนี้ยก็ก็เลยไม่รู้จะโต้แย้งยังไง แต่สิ่งที่ ชาวพุทธก็ยัง ยังสงสัยอยู่นะครับ ยังสงสัยอยู่ว่า มัน ปกติคลิปอย่างนี้ ก็ยังแพ้ แพ้คำเบิกความของเด็กหญิงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาค้นหาความจริงกันนะครับว่า ศาลท่านมีเหตุผลอะไรนะครับซึ่งอันนี้เราจะไม่ไปก้าวล่วงในเหตุผลของศาลท่านนะครับเพราะศาลท่านก็จะชงมีมุมมองมุมมอง ที่อาจจะลึกกว่านั้นหรือมุมมองที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านั้นแต่เสียดายที่เราไม่ได้อุทธรณ์เพราะฉะนั้นถ้าอุทธรณ์แล้วทนายก็มองว่าถ้าขึ้นศาลอุทธรณ์แล้วเนี่ย มีโอกาสที่ครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยจะกลับมารับฟังคลิปนี้ นะครับแล้วก็รับฟังพระ สานนท์นะครับพระสานนท์ซึ่งท่านมาเป็นพยานในชั้นตำรวจกับชั้นชั้นศาลด้วยแต่ว่าเมื่อมันพลิกผันแล้วพระอาจารย์สมเกียรติท่านมรณภาพไป สิทธิในการอุทธรณ์ก็จบไปคดีมันก็จบไปโดยการมรณภาพหรือความตายของพระสมเกียรติแต่สิ่งหนึ่งที่ค้างคาใจศิษยานุศิษย์ของเราพระอาจารย์สมเกียรติคือเราไม่จะทำยังไงเพื่อจะล้างมลทิน นะครับล้างมลทินทนายก็เลยแนะนำกับ เราศิษยานุศิษย์ว่าก็ไม่ยากเราไม่ต้องไป เคร่งเครียดกับคำพิพากษานะครับเราก็ไปเอาไอ้คนที่ไปนอนกับเด็กเนี่ย นะครับ ชื่อมันปรากฏแล้วแต่เป็นชื่อเล่นนะครับ แต่ว่าจะจริงเท็จเราก็ไม่รู้ว่าคนนั้นเนี่ยมันจริงหรือมันเท็จ เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยเด็กไม่น่าจะมีแฟนแล้วไปนอนร่วมเพศกันมาก่อน นะครับมันอาจจะ มีอะไรลึกซึ้งกว่านั้น หลังหลังจากนี้นะครับก็ผู้ใหญ่เมื่อกี้โทรประสานกับทนายว่าพยายามประสานกับ ดี เอส ไอ กับกองปราบไว้ แล้วก็ถ้าขึ้นไปในกลางๆเดือนหน้าได้เนี่ยนะครับ อาจจะเอาเรื่องนี้ร้องขอให้ ดี เอส ไอ เนี่ย สืบสวนหาความจริงนิดหนึ่งว่า ใครเนี่ย ที่เป็นร่วมเพศกับเด็ก นะครับไปร่วมเพศกับเด็กแล้วก็มี ดี เอ็น เอ ที่ อยู่ในอวัยวะเพศของเด็ก นะครับซึ่งตรงนี้ตรวจไม่ได้นะครับตรวจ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 ไม่ยากนะครับตรวจไม่ยาก นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับเรื่องนี้มันต้องเป็นมหากาพย์นะครับแต่ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ